ผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกแห่ง ท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำตำบล และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ครับเนื่องจากว่าวันนี้ท่านภัคภูมิบุตรโพท่านท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านติดราชการ เดินทางไปประชุมที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ มอบหมายให้ผมนายกมลชัยกันทะหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่น มาปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนะครับในการเดินทางมาเป็นประธานเปิด พิธี การแข่งขันกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวายต้านยาเสพติดกุดหวายเกม ผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญ ให้มาเป็นประธานเปิดในครั้งนี้นะครับ การแข่งขันกีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวาย ต้านยาเสพติดกุดหวายเกมครั้งที่ 16 ประจำปี 2557 ของ องค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวายในครั้งนี้นะครับหากขาดความร่วมมือ แล้วงานย่อมไม่ประสบความสำเร็จไปได้ การจัดการแข่งขัน กีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบล กุดหวาย ได้ดำเนินการมาจนถึงวันนี้ซึ่งเป็นพิธีเปิดการแข่งขัน ย่อมแสดงให้เห็นถึงการรวมพลังและการร่วมมือกันทำงาน ทั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลข้าราชการลูกจ้างรวมไปถึงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มแม่บ้านและประชาชนในชุมชน นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่องค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวาย ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด ได้เล็งเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนโดยการอนุมัติงบประมาณในการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬากุดหวายเกมครั้งที่ 16 ในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้จะเป็นการส่งเสริมความสามัคคี และความสัมพันธ์อันดีทั้งภาครัฐและภาคประชาชน อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาร่างกายจิตใจของประชาชนให้มี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีสุขภาพจิตที่ดี รวมทั้งเป็นการแสดงศักยภาพและรวมพลังที่ยิ่งใหญ่ของประชาชนในตำบลกุดหวาย ที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการ จัด ทำกิจกรรมมีความตั้งใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และที่สำคัญคือการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา และเป็นแบบอย่างของชุมชน ที่มีความเข้มแข็ง ให้แก่ชุมชน อื่นๆได้เป็นอย่างดี และขออวยพรให้การจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้สำเร็จและบรรลุตามวัตถุประสงค์ ด้วยดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหวายต้านยาเสพติดกุดหวายเกม ครั้งที่ 16 ประจำปีพ.ศ. 2557 ณ บัดนี้ครับ